สมเด็จพระมหาธีราจารย์เมตตาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสและทำบุญอายุวัฒนมงคล 69 ปี พระครูโสภณคุณาธารเจ้าอาวาสวัดสาลีจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมตตาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสและทำบุญอายุวัฒนมงคล 69 ปี พระครูโสภณคุณาธารเจ้าอาวาสวัดสาลีรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีการนี้พระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทวรารามพร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระเถรานุเถระนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและสาธุชนร่วมพิธีณศาลาการประเรียนวัดสาลีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา